ลดโจมตี ระบุประเภทของศัตรูที่จะถูกลดพลังโจมตีเป็นระยะเวลาชั่วครู่หนึ่ง นี่คือ skill สุดเถื่อนที่จะลด damage ของศัตรูตามระยะเวลาที่กำหนดของแต่ละตัว แมวบางตัวอาจจะลด damage ศัตรูสองวิ บางตัวสามวิ บางตัวสี่วิ บางตัวเจ็ดร้อยแปดสิบหกกระป๋องแมว <laughs> อาจจะเห็นว่าผมมีกระป๋องแมว ไม่ใช่เพราะว่าผมเติมตังค์หรือว่าร่ำรวยอะไร Battle Cat มันแจกเจ็ดเจ็ดเจ็ดกระป๋อง
Oh yes.
เพียงแค่ login มาตอบคำถามวันละครั้งเป็นเวลากี่วันแล้วก็ไม่รู้ ด่านที่แล้วที่ผมติดเอาไว้จะเป็นด่านมาน้ำสีแดง ซึ่งบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ผมงานเข้ามากๆ เพราะฉะนั้นผมจะต้องส่งเฮดิสมาตัวแรก แล้วก็ตอนนี้ให้เฮดิสแทงไปก่อน ตัวราคาถูกสุดที่สามารถใช้รับตีนเนี่ยจะ ไม่เป็นไรมีคืนชีพร่ำรวยเงินทอง คืนชีพแบบฟรีไปก่อน ชึบอ่ะเอ้า กดกดไม่ทัน ไม่คิดว่าจะดอกเดียวแล้วแตกเลย นีโอไปหนึ่งรอบประมาณนี้ เออ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์แบบคืนชีพแบบเสียตังค์ปล่อยซุปเปอร์เหมียวไป เอาไปแบบยืนรับตีน แล้วก็แบบกดดันไม่ให้มาน้ำเนี่ย ดันขึ้นมาเว้ย โอเค นีโอไปหนึ่งรอบประมาณนี้ ซุปเปอร์เหมียวไปแมวเจ้าหญิงไป แมวเจ้าหญิงก็เป็นตัวที่มี skill ลด damage โอ้โห แล้วเฮดิสแตกไป เออเวก้าหญิงแห่งเล่ห์กล เธอจะมี skill ลด damage ศัตรูธรรมดาน่ะตามเธอไม่ทันอย่างแน่นอน วันนี้เราอยู่กับเซตลดพลังโจมตีศัตรู ซึ่งในด่านนี้นั้นผมเจอเข้ากับซอมบี้แล้วก็ตัวสีดำหญิงแห่งเล่ห์กล เวก้าฉันมั่นใจในตัวเธอ ฉันมั่นใจในตัวเธอ และก็ส่งมาเลยเอมม่าตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งที่โดน knockback ง่ายเหลือเกิน แต่ว่าก็เป็นตัวแท้งที่มี skill ลด damage แล้วก็ส่งเวก้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวบ้านะเวก้าเป็นตัวที่โอเคนะ ค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะว่าลด damage ฝั่งศัตรูแล้วก็จะมี skill เก่งกลับ ซึ่งจะทำให้โจมตีศัตรูเป้าหมายแรงขึ้น และก็โดน damage จากตัวเป้าหมายเบาลง ก็ถือว่าทำให้เวก้าเนี่ยถึก และ damage เยอะขึ้นเว้ย จัดว่าดีค่อนข้างชอบ มี skill เคลียร์ซอมบี้แล้วก็ไม่โดนพิษอีก cooldown ก็ไม่นานนะ cooldown แบบกลางๆเลยนีโอไปหนึ่งรอบ โอเค แจ็คแฮมเมอร์ เป้าหมายคือตัวเหล็กแล้วก็ตัวซอมบี้ สามารถลด damage พวกมันได้ เอาแหละ ส่งไข่แมวไปก่อน เพราะว่าด่านนี้เจอตัวสีแดง ดังนั้นตัวที่น่าจะมีประโยชน์เลยก็คือไข่แมวนีโอไปหนึ่งรอบครับผม ไข่แมวไปรัวๆนะ งานอาจจะเข้าแล้วแหละ ส่งแมวเจ้าหญิงมาเลย แมวเจ้าหญิงนั้นก็มี skill ลด damage นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังกดดูไม่ได้นะ เพราะว่าโดนส้นตีนอยู่ไม่ ไม่มีตัวแท้งราคาถูกอะ่ะ โอ้โห บอสเหลือเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เอ่อแมวเจ้าหญิงจะลด damage แล้วก็จะมี skill zombie killer แล้วก็ไข่แมวมา นีโอหนึ่งที โอเค เวก้ามา ประมาณนี้เอาเวก้าไปลด damage หมูก่อน จะไหวไหมลด damage มันไปอย่างนั้นแหละไข่แมวไปรัวๆอย่าให้เวก้าแตกก็พออะไรวะเนี่ยศัตรูแม่งระเบิดมาเร็วเหลือเกินไม่ไหวแล้วชำระล้างซอมบี้ไปหนึ่งทีต้องเคลียร์หมูป่าให้ได้ให้เร็วให้ทันซึ่งจังหวะนี้เหมือนว่าจะไม่ได้ไม่เร็วไม่ทันและแตกไปบาล็อกข้างหลักจะมี skill ลด damage skill freeze skill slow skill knockback ส่งไข่แมวไปตามไปด้วยบาล็อกรอบนี้ผมใส่ max ใส่ sniper มาแมวเจ้าหญิงไปเพื่อไปลด damage เพราะว่าแมวเจ้าหญิงนั้นสามารถลด damage ศัตรูจากแนวหลังได้เพราะตัวเธอนั้นตีไกลเหลือเกินมั่นใจในตัวเธอศรัทธาในตัวเธอถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่เคยศรัทธาอะไรในตัวผมแต่อยากจะขอร้องให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้คลิปนี้หน่อย
โอ้โดดโดดเกี่ยวอะไรอนุช
ไม่เกี่ยวอะไรหรอกแต่ว่ายอดวิวชั้นน้อยเหลือเกิน YouTube ไม่ค่อยปลื้มคลิปที่แบบไม่ค่อยมีคนกดไลค์ YouTube เปลี่ยนไปแต่ว่าตัวผมไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อทำไมมันจะต้องมานั่งขอไลค์ตลอดวะน่าลำใหญ่กูก็แค่อยากจะมาเล่นเกมและให้มีคนดูแบบดูกูแบบปกติทำไมเดี๋ยวนี้มันต้องเอายอดไลค์เยอะขนาดนั้น ไม่ไหวแล้วแจ็คแฮมเมอร์ฉันน่ะขอจ้างนายให้ไปทำลายอัลกอริทึม YouTube ที่มันแสนจะน่าเบื่อนี้สักที
เออได้เลย
มึงไม่มีส่วนประกอบของแมวเลยนะแจ็คแฮมเมอร์
มีสิเกงในกูเนี่ยเป็นรูปแมวเลยจะรู้เปล่า
ไม่ดูเดี๋ยวอุบาทและก็ทำให้ผมชนะไปพอใส่บาล็อกมาชนะเลยเดี๋ยวนะมาเยอะไปไหมอะโอเคยังได้อยู่เว้ยส่งบาล็อกไปในเงิบแน่นอนผมจะต้องส่งแมวเจ้าหญิงมาเพราะว่าแมวเจ้าหญิงมี mini wave เว้ยนีโอไปหนึ่งรอบนะสำหรับรอบนี้ผมใส่แมวขุดเจาะนีโอมาจะมี skill ลด damage ศัตรูนะแล้วผมก็ส่งแจ็คแฮมเมอร์มาซึ่งจะลด damage ตัวซอมบี้แล้วก็ตัวเหล็กไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเวก้ามาแตกแน่ๆแตกชัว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 อย่าแตกนะขอร้องอึดๆเข้าไว้ทำไมรถขุดเจาะนีโอ cooldown นานจังคือราคามันแค่พันสองอ่ะมันไม่ควรจะ cooldown นานขนาดนี้ไหม เออโอเคน่าจะได้อยู่แมวเจ้าหญิงฉันมั่นใจในตัวเธอศรัทธาในตัวเธอป้าดานีโอไปหนึ่งรอบประมาณนี้ถึงแม้ว่าผมจะจนถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเงินแต่ว่าผมนั้นก็จะคืนชีพแบบคนรวยเพราะว่าผมนั้นคือคนจนที่ไม่เจียมตัวไม่รู้จักประมาณตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่อยากจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปชีวิตในวันพรุ่งนี้ก็ให้ตัวเองในวันพรุ่งนี้เป็นคนจัดการตัวเองในวันนี้ก็ขอใช้เงินให้หมดไปเลยเนี่ยไม่เจียมตัวไม่วางแผนตายเลยโอ้ยเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืนชีพคืนชีพหลายรอบแล้วนะเวก้ามาก่อนแมวเจ้าหญิง โอเคประมาณนี้คือมันไม่มีตัวแท้งไงแล้วแตกเพราะหมาโอ้ my god เปิด max เปิด sniper มาแมวไซย่าไปก่อน ตามไปด้วยเอมม่า ประมาณนี้ และก็ตามมาด้วยเฮดิสจากนั้นก็ส่งแมวเจ้าหญิงลงสู่สนาม ตามไปด้วยเวก้าและก็ส่งเออร์ปลุกพลังมา ประมาณนี้ นีโอไปหนึ่งรอบลด damage ฝั่งศัตรูไปรัวๆดูสิฝั่งศัตรูที่อยู่เป็นฝูงเนี่ยโดนลด damage กระจุยกระจายถ้าตามทฤษฎีแล้วแมวฝั่งผมเนี่ยมันจะต้องตายยากขึ้นสิวะเพราะว่าโดน damage เบาลงทำไมกันทำไมผมรู้สึกเหมือนว่าผมกำลังจะแพ้ทั้งที่จริงก็มีตัวลด damage ออกจะเยอะแยะมากมาย ไม่นะไม่ไม่ไม่เร็วๆสู้เขาแพ้เพราะว่าหมาสีดำอีกแล้วอะ ทำไมวะเนี่ย นีโอไปหนึ่งรอบ ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเอมม่าเอมม่า เหลือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นีโอไปหนึ่งรอบเอมม่าเฮดิสแมวเจ้าหญิงแมวแม่หมอไปไม่ได้ใช้นานลืมชื่อแมวแม่หมอก็เป็นแมวที่ดีมากนะเพราะว่า target ในการลด damage ฝั่งศัตรูเนี่ยเยอะมากโอเคแม่หมอไปอีก อีกแล้วว่าอะไรเนี่ย โอ้ยมันไม่ไหว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งจะไหวไหมจะไหวไหมเอ้ยนีโอ โอ้ยคืนชีพก็แล้วโอ้โหลดทีละไม่กี่เปอร์เซ็นต์พอพอพอรอบนี้ผมใส่แมวกล่องมาแมวกล่องนั้นเป็นแมวที่ talent ตันจะลด damage ศัตรูแล้วก็จะตีแบบ massive damage บอกเลยว่าศัตรูสีดำน่ะจะต้องแตกอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ารอบแรกจะไม่ชนะแต่ขอให้ทุกคนมั่นใจในรอบที่สองที่ผมกดคืนชีพมาเอาจริงๆแล้วแมวกล่องก็เป็นแมวที่ค่อนข้างดีอยู่ราคาตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ผมอยากจะแนะนำว่าใครจะเล่นแบบเก็บมงกุฎสี่ดาวเงี้ยควรจะอัพ talent ของแมว special rare ให้ตันได้แล้วไม่ตันก็ต้องแบบขอใกล้เคียงอ่ะเพราะว่ามันจะยากมากขนาดใช้ตัว Uber เนี่ยยังไม่ไหวเลยโอ้โหแพ้อีกแล้วรอบนี้ผมใส่เจมิตามะมาด้วยเจมิตามะนั้นจะลด damage ตัวสีขาวแล้วก็จะถึกกับตัวสีขาวเพราะผมคิดว่านะที่ผมแพ้บ่อยๆอ่ะเป็นเพราะว่าไอตัวลิ้นยาวสีขาวนั่นแหละเนี่ยดูดิพอใส่เจมิตามะมาคือแบบเกมเปลี่ยนเลยเจมิตามะมีทั้ง skill ลด damage slow และก็ถึกกับตัวสีขาว และเจมิตามะก็ยังไม่แตกบ้านะเป็นเพราะว่าผมมองข้ามเจพระก็เลยลงโทษผมอย่างหนักให้ผมพ่ายแพ้อยู่ร่ำไปอ่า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 เจแตกไปแล้วเจเจ อ้าวโอ้ยติดด่านนี้นานมากแล้วนะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบบนี้ก็ใช่แล้วแหละชนะแล้วแหละมั่นใจในตัวผมศรัทธาในตัวผมเคลียร์ไอ้ตัวลิ้นยาวสีขาวได้เมื่อไหร่ก็คือจบ
อาเฮือ
เรียบร้อยนะเคลียร์ไอ้ตัวลิ้นยาวสีขาวไปได้จากนี้ไปก็เหลือแค่หมาดำกีกี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกีกี้แต่ว่าเมื่อกีกี้รวมฝูงมันก็เป็นซุปเปอร์กีกี้ซึ่งกูจะชนะได้ไหม <laughs> ทรงนี้เหมือนว่าจะไม่ชนะเอาจริงดิ ทำไงวะ มันจะต้องแบบรีบดันขึ้นหน้าไปหรือเปล่าเคลียร์ศัตรูให้เร็วที่สุดอะหมาดำมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมีลุ้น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 อยู่ตีบ้านมาเลย เร็ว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  เร็วเว้ยตีบ้านมัน นั่นแหละเรียบร้อยเคลียร์ตัวลิ้นยาวไปได้แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่หมาสีดำธรรมดาธรรมดา สู้เขาสู้เขาสู้เขานั่นแหละนั่นแหละเร็วเร็วนิดเดียวนิดเดียวสู้เขาดีโอไปใช่ใช่ใช่ความพยายามของผมครั้งที่ แปดหมื่นสี่พัน ในที่สุดก็สำเร็จสำหรับรอบนี้ผมจัดเต็มมาเลยเพราะผมหวังว่ารอบเดียวเนี่ยจะชนะเลยถึงแม้ว่าไม่ชนะก็จะคืนชีพขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองชนะให้ได้สำหรับรอบนี้จะมีนาราปลุกพลังซึ่งจะลด damage ตัว relic ด่านนี้จะเจอตัว relic แล้วก็ตัวเทวดาเว้ยและก็จะมีแมวเจ้าหญิงที่จะลด damage ตัวเทวดา ส่ง เฮดิสตัวแรกหรือเปล่าต้องเป็นเฮดิสก่อนเถอะ โอ้ยไม่น่าเปิด ซี พี ยู เลย ไม่นะไม่กูแตกแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว นีโอไปหนึ่งรอบแล้วก็ตามไปด้วยเฮดิสแล้วก็ส่งคู่หูคู่หาไปรัวๆตามไปด้วยบาล็อกเอาบาล็อกไปฟีดปักเป้าถ้าฟีดปักเป้าได้บอกเลยบันเทิงอย่างแน่นอนนะส่งกวางปลุกพลังมาและก็ตามไปด้วยแมวเจ้าหญิงนีโอไปหนึ่งรอบประมาณนี้น่าจะได้อยู่ได้อะป่ะได้เรียบร้อยนะและก็ส่งเวก้ายิงร้อยเล่มเกวียนมายาตามไปด้วยเอมม่ายิงถึกอึดทนโอเคจังหวะนี้ก็เหลือแค่ปลาเทวดาตัวเดียวแล้วเรานี่มันช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆเลย
เออนุชฉันว่าไม่ใช่นะนุชแกคืนชีพมารัวๆเลยนะนุช
พลังเงินทองก็ถือว่าเป็นพลังเว้ยไม่รู้จักไอรอนแมนกับแบทแมนเหรอฮะพลังพิเศษของฉันน่ะคือความรวย
แต่ว่ามึงจนนะนุช
อุ้ยขอโทษฉันเป็นคนจนที่ไม่เจียมตัวและเรียบร้อยนะเคลียร์ปลาเทวดาไปได้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม